นี่เป็น สารีบุตร สารีบุตรสุดยอดลูกที่ดีของพ่อแม่สารีบุตรสุดยอดที่ดีๆของน้องๆสารีบุตรสุดยอด เพื่อนที่ดีของโมคคัลลานะสารีบุตรสุดยอด พระธรรมเสนาบดี เป็นผู้ที่ มีความ สำคัญ เป็นอัครสาวก เบื้อง ขวาของพระพุทธเจ้า ได้ สร้างบารมีมา เพื่อเป็น พุทธอุปถากถือว่าไม่ธรรมดา ในครั้งก่อนท่านเป็นฤาษี นามว่าอนัตถะท่านได้ ทำบุญแล้วก็ได้ ตั้งความปรารถนาไว้ ด้วยบุญบารมีที่ข้าพเจ้าทำขอให้ข้าพเจ้านั้น เป็นผู้เลิศด้วยปัญญาเป็นอัครสาวกเบื้องขวาของ พระพุทธเจ้า ท่านก็ไปบอกเพื่อน เพื่อนก็คือโมคคัลลานะ เมื่อ เพื่อนก็ได้ทำบุญก็ตั้งความปรารถนาไว้ให้เป็นอัครสาวก เบื้องซ้ายท่านก็ถือว่าเป็นคู่ แห่งสาวกที่สร้างบารมีสั่งสมบุญมา มากมายก็ได้มาสำเร็จมาเกิดที่นาลันทา แล้วก็ได้ ไปบวชในสำนักของสัญชัยก่อนแต่ว่า ก็มาบวชในสำนักของพุทธเจ้า แล้วก็ได้ หลังจากบวชมา7 วันพระโมคคัลลานะก็สำเร็จอรหันต์ส่วนพระสารีบุตรก็ได้เวลา15 วันที่ เขาคิชกูฏนะครับที่ ทำสัตบรรณคูหา ที่ถ้ำสุกรขาตาที่ บนเขาคิชกูฏอันนั้นเป็นที่สำเร็จอรหันต์ของ พระสารีบุตร ซึ่งเป็นอัครสาวกเบื้องขวาแล้วก็เป็นผู้เลิศด้วยปัญญา อันนั้นองค์นี้ก็เป็นพระที่ น่ายกย่องครับท่านเป็นพระที่มีความกตัญญูเป็นเลิศ กตัญญูต่อบิดามารดา การกตัญญูนั้นเป็นสิ่งสำคัญกตัญญูต่อบิดามารดาบุตรธิดาก็ว่านอนสอนง่ายกตัญญูต่อแผ่นดินถิ่นเกิดกาย ก็จะไม่วุ่นวายในชีวีกตัญญูต่อบุพการีก็จะโชคดีตลอดกาล กตัญญูต่อครูบาอาจารย์ลูกหลานก็ว่านอนสอนง่าย กตัญญูต่อ พระรัตนตรัยก็จะไม่ ตกหล่มจมอบายดังนั้นความกตัญญูนั้นจึงเป็นเครื่องเชิดชู คุณธรรมให้ล้ำเลิศประเสริฐนะครับนี่เป็นสิ่งสำคัญ ให้เราได้ เข้าใจแล้วก็ นำไปปฏิบัติให้ เกิดชีวิตที่มีความสุขความเจริญดังนั้นพระสารีบุตรนั้นก็ เป็นตัวอย่างที่ดีในการกตัญญูครับ แม้แต่ โทนพราหมณ์ได้แต่ โทนะ แม้แต่การถวาย ข้าวทัพพีเดียวท่านก็ยังจำได้ฉะนั้นเราพ่อแม่เราดูแลเรามาตลอด เราก็กินข้าวพ่อแม่มาท่านก็ดูแลมา ฉะนั้นเราก็ พยายามมีความกตัญญูรู้คุณท่าน เพราะว่าท่านก็เลี้ยงดูมาจนเรียกว่าให้ทุกสิ่งทุกอย่าง ลืมอะไรลืมได้อย่าลืมบ้านที่เคยอยู่อย่าลืมอู่ที่เคยนอนอย่าลืมหมอนที่เคยหนุนอย่าลืมบุญคุณพ่อแม่